เรื่องของเด็กน้อย กับนิทาน เป็นของคู่กันมายาวนาน ตั้งแต่อดีตกาลจนถึงปัจจุบัน เราก็มักจะเห็นเด็กน้อย ชื่นชอบในการรับฟังนิทาน ผู้ใหญ่คนไหน ที่มีนิทานเอาไว้เล่าให้ฟัง เด็กๆก็มักจะเข้าหา และเช้าวันนี้ ไอ้หมี ก็ปั่นจักรยานคู่กายของมัน วนทางซ้ายออกทางขวา วนข้างหน้าออกข้างหลัง บ้านวิริยะปัญญาเสถียร รอบบ้าน นี่ก็ปาเข้าไปรอบที่สามที่สี่เสียแล้ว ครูชัยเห็นดังนั้น ก็ให้รู้สึก เกิดความเมตตา ปนปนกับความสงสาร ก็จึงได้ออกมายืนดักและก็ร้องทัก ไอ้หมี มานี่มา วนหลายรอบแล้ว มา ครูมีนิทานจะเล่าให้ฟัง จริงเหรอครับ ครูครูชายครับ จริงๆเหรอครับ จริงนะสิ เออ ไม่หลอกเด็กหรอกนะ ข้าน่ะมองออกนะ เฮ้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  อืม ผมชอบฟังนิทานมากเลยครับครู วันนี้ครูมีนิทานอะไรมาเล่าให้ผมฟังเหรอครับ เอ้า ว่ากันตามนี้นะ ดูท่าละเองคงจะเป็นคนที่ชื่นชอบ เรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ เรื่องของอิทธิฤทธิ์เวทมนต์คาถา แร่ธาตุกายสิทธิ์ละสิท่า ครับครูผมชอบมากเลยครับ เอา งั้นก็นั่งลงให้เป็นที่เป็นทาง เอานั่งให้สบายกันก่อนนะ ครูชัย เดินเข้าไปในบ้าน พักเดียวก็กลับออกมา พร้อมทั้งหนังสือคู่มือ เรื่อง พระแร่กายสิทธิ์ของพระอาจารย์บุญธรรม ธรรมุตโต แห่งสำนักถ้ำดงพญาเย็น ผู้เป็นเจ้าของตำรับ ในตำราเล่มนี้ มีคำอธิบายพร้อม บอกวิธีการใช้ การป้องกัน ตลอดจนการบำบัดรักษาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ เอ้า ไอ้หมี พร้อมแล้วใช่ไหม จะเล่าให้ฟัง เรื่อง แร่กายสิทธิ์ ในอดีตเนี่ย พระอาจารย์ท่านหนึ่ง ท่านได้นำเอาแร่กายสิทธิ์มาสร้างเป็นองค์พระ สร้างทำขึ้นด้วยเนื้อแร่ปลอด ปลอดน่ะ เป็นแร่ธาตุ ที่มีความแปลกกว่าแร่ชนิดอื่น เพราะเป็นแร่ที่เกิดขึ้นมาเองโดยธรรมชาติ มีทุกหนทุกแห่ง บางครั้งก็ลงมาจากอากาศสู่พื้นดิน ต้องรู้จักดัก รู้จักล่อ จึงจะได้แร่ปลอดนี้มา คนโบราณท่านรู้ถึงวิธีหา รู้จักวิธีดักแร่ รู้จักวิธีล่อ ท่านนับถือกันมายาวนานนักหนาว่า แร่ปลอดนี้มีคุณดีมีประโยชน์และมีความศักดิ์สิทธิ์หลายอย่างหลายประการเลยทีเดียว เป็นแร่ที่นับถือกันหนักหนาเมื่อได้มา ท่านกล่าวไว้ว่า แร่ปลอดนี้เป็นของวิเศษศักดิ์สิทธิ์แท้ ถ้าผู้ใด ทำแร่ปลอดนี้ให้แข็งได้ จะมีคุณมีประโยชน์หลายอย่างหลายประการ อาทิเช่น ใช้ในทางป้องกันเพศภัยอันตราย บำบัดรักษาโรคภัยไข้เจ็บก็ได้หลายโรค กันเลยทีเดียว โรคที่เกิดขึ้นได้ในตัวท่าน ทั้งโรคภายนอก โรคภายใน ทั้งมนุษย์และก็สรรพสัตว์ต่างๆ ถ้าทำได้ หาได้ มีไว้ในครอบครอง จะปลอดภัยทั้งตัวท่านและก็ทั้งบุตรหลาน เมื่อเจ็บไข้ได้ป่วย คนรุ่นเก่าก่อนนี้ ก็จะใช้แร่ปลอดนี้แหละ ทำการรักษา คนรุ่นหลังนี้ไม่ค่อยจะรู้จักแร่ปลอดว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร บางคนก็รู้แต่คำว่า ไว้เป็นปลอด เรื่องหาแร่ธาตุนี้ จะไม่กล่าว ให้ยืดยาว ให้สอบถามกับผู้เฒ่าผู้แก่ ผู้รู้เอาเอง ยังมีแร่อีกชนิดหนึ่งนะ ที่คนโบราณท่านกล่าวไว้ว่า ถ้าใครได้ไว้ มีไว้ จะวิเศษยิ่งนักแล นั่นก็คือแร่เหล็กไหล โดยท่านกล่าวถึงคุณประโยชน์ไว้นานาประการ เช่น จะเป็นสิริมงคลแก่บ้านเรือน บุคคลในครอบครัว ถ้านำมาติดตัวไปนอกบ้าน จะคุ้มครองภัย คงกระพันชาตรี อาวุธอันตรายนานาประการ ก็ไม่สามารถที่จะทำอันตรายได้ แต่ก็เป็นที่น่าเสียดาย แร่ธาตุนี้ได้หายสาบสูญไปนานแล้ว ไม่มีใครได้พบได้เห็นอีกเลย ส่วนแร่ปรอท ยังมีให้เห็น ให้ดูกันอยู่บ้าง ซึ่ง ควรจะมีไว้ประจำตัวประจำตน เอาไว้ประจำบ้าน คนรุ่นหลัง จะได้รู้ได้เห็นได้รู้จัก เพื่ออนาคตข้างหน้าต่อไป ด้วยความที่แร่ปรอทเป็นแร่ที่หายาก นับวันก็จะยิ่งสูญหายไป คนที่รู้มีวิชา ก็ค่อยๆตายไปแล้วก็หายกันไป ท่านอาจารย์บุญธรรมเจ้าของตำรา ได้กล่าวไว้ ดังนี้ แร่ปรอทนั้น ใช้ในการรักษาไข้ได้ทุกชนิด ไข้ป่าดง ไข้จับสั่น ไข้มาลาเรีย ไข้หนาวหนาวร้อนร้อน ไข้ที่เป็นวันเว้นวัน ไข้รากสาด ไข้ไทฟอยด์ ไข้เลือดออก ที่เป็นกับเด็ก มากกว่าเป็นกับผู้ใหญ่ ไข้หวัดน้อย ไข้หวัดใหญ่ ไข้ที่เกิดจากการอักเสบ เจ็บปวด ผู้หญิงที่เป็นไข้ทับฤดู ทั้งหมด ถ้ารู้ตัวมีอาการแรกเริ่มเป็น ให้เอาพระแร่ อมไว้ในปากจะป้องกันได้ จะไม่เป็นไข้ แต่ถ้าเป็นแล้ว ก็อมพระแร่ จะดูดพิษไข้ได้อย่างน่าอัศจรรย์ โอ้ ครูครับ ครูครับ คือ คือปะ ปะปลอด ปลอดเนี่ย เอามาทำพระเครื่องเหรอครับ ใช่แล้ว เจ้าของตำรา ชื่อพระอาจารย์บุญธรรม ในการครั้งนั้นเนี่ย ท่านรู้วิธีการดักแร่ และก็รู้วิธีการล่อ เพื่อที่จับเอาปลอด มาทำ เป็นองค์พระ ให้สามารถห้อยคอไปได้ เห็นไหม ประโยชน์ข้อที่หนึ่งคือ สามารถที่จะใช้รักษาไข้ เอ็งเคยเป็นไข้ไหมล่ะไอ้หมี เคยครับ ปวดหัวมากเลยครับ ตัวก็ร้อนมากด้วย แล้วผมก็ไอเยอะ มีน้ำมูกอีกต่างหาก โอ้ปวดหัวแบบไม่อยากจะเล่นไม่อยากจะทำอะไรเลยครับ มันก็เพลียด้วย ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงด้วย นั่นแหละ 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 เห็นไหม การเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยมันเกิดขึ้น ไม่เว้นแม้แต่เด็กผู้ใหญ่หรือคนชรา นี่เอ็งฟังต่อไปนะ พระแร่ธาตุกายสิทธิ์ซึ่งทำจากปรอทนี้ สามารถแก้อาการปวดฟันทุกชนิด รำมะนาด แมงกินฟัน ฟันผุ ฟันโยก เหงือกบวม ให้ใช้อมไว้ตรงที่ปวด ถ้าปวดมากก็ทิ้งไว้ สักระยะหนึ่งก็จะหายปวด บางคนเนี่ยปวดจนคางบวม แก้มบวม ก็ให้ทาถู เอาพระแร่ ปรอทเนี้ยเอาไปทาไปถู จนขึ้นสีดำ หลังจากนั้น อาการบวมก็จะยุบหายไป อาการปวดก็จะหายไปเช่นกัน อ๋อ ผมเคยครับครู ผมปวดฟันมากเลยตอนนั้นน่ะ แล้วผมก็ ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงหายปวดไปแล้ว เออ เออ เอ็งอยากปวดอีกไหมล่ะ ไม่ไม่ครับ ไม่อยากปวดแล้วครับ อ่ะ ฟังต่อครับครู อืม อ่ะ ฟังต่อนะ พระแร่ธาตุปรอทนี้ใช้แก้อาการปวดธรรมดา อ่า ปวดธรรมดาก็คือปวดปวดหัวนั่นเองนะ เออ การปวดหัวธรรมดา ปวดหัวอย่างแรงก็แก้ได้ ซึ่งอาการปวดหัวนี้มันเกิดขึ้นได้หลายสาเหตุ ให้คนที่ป่วยนั้นน่ะสังเกตดูว่าตนเองนั้นมีอาการปวดหัวจากอะไร เช่น บางคนก็ไปตากแดดร้อนๆมา จนความดันโลหิตสูง หรือบางคนก็ความดันโลหิตต่ำ สาเหตุที่เกิดจากไข้ปวดฟัน โรคประสาท ซึ่งมาจากหลายสาเหตุที่แตกต่างกันก็ต้องใช้ให้ถูกกับสาเหตุ เช่น ทา ถู บริเวณที่ปวด ขมับ ระหว่างหัวคิ้ว ปลายคาง ต้นคอ กลางหลัง กลางกระหม่อมศีรษะ ที่มีจุดประสาทติดต่อกับสมอง ท่านให้เอามือกดคลำดู จะรู้จุด รู้ว่าปวดตรงไหน ปวดเจ็บระบมในสมองก็ทาถูทาถูแล้วก็นวด ตรงนั้นแหละจะช่วยให้หายให้บรรเทาได้ พระแร่ปรอทนี้ แก้อาการปวดที่เกิดขึ้นจากการอักเสบ ฟกช้ำดำเขียว เคล็ดขัดยอก ช้ำ บวม พลัดตกหกล้ม คอเคล็ดตกหมอน เส้นเอ็นพลิกแพลง เท้าแพลง ท่านก็ให้ใช้ ทา ถู นวด ตรงที่เป็นนั้น อยู่บ่อยๆ ก็จะหายได้ สามารถรักษาอาการเป็นลมเวียนศีรษะหน้ามืดตาลาย เมารถเมาเรือ หรือมีอาการเป็นลมต่างๆ ก็ให้ถู ทา ขยี้ และก็สูดดมแรงๆ ที่ปลายจมูกของคนที่มีอาการน่ะ ก็ให้ถู ทาที่ปลายคางด้วย ก็จะหายได้เร็วขึ้น บางคนเป็นลมบ้าหมูลมชักก็รักษาได้เหมือนกัน ในกรณีที่เป็นคนมีอาการลมบ้าหมู รู้ตัวก่อนที่จะเป็น เฉพาะลมบ้าหมู ลมชักนี้ผู้ป่วยมักจะเป็นมานาน เป็นเรื้อรัง ต้องใช้พระแร่ติดตัวไว้ เอาคล้องคอไว้เป็นประจำเลยนะ ใส่คล้องคอก็ได้ คาดเอว แล้วก็หมั่นสูดดม ถูต้นคอ ทั้งก่อนนอนและตื่นนอน หรือมีอากาศเปลี่ยนแปลง เมื่อสังเกตเห็นก็ให้รีบใช้ หญิงในระยะที่ตั้งครรภ์แพ้ท้องอย่างรุนแรง กินอาหารไม่ได้ ทำให้คลื่นเหียนอาเจียนหมดเรี่ยวหมดแรงเป็นลมหน้ามืดตาลาย เหม็นกลิ่นเหม็นไอไอ ไอซะจนเจ็บปวดไปหมดก็ให้ ก็ให้ทำอย่างนี้นะ ให้เอาพระแร่เนี้ยอมกับน้ำเกลือ อมกับน้ำ ข้าขอโทษที ข้าอ่านผิด อมกับน้ำกลืน หรือแช่น้ำกินก่อนอาหารและหลังอาหาร อาการแพ้ก็จะทุเลาลง สนุกไหม โอ้ยครูครับ ผมอยากได้พระแร่กายสิทธิ์ เป็นแร่ประหลอดใช่ไหมครับครู เออ เอาฟังต่อ ฟังต่อ พระแร่กายสิทธิ์นี้ยังใช้ในการเกลื่อนฝีทุกชนิด แรกเริ่มเป็น มีผื่นแดงตรงกลางเป็นเม็ด เป็นตุ่มเป็นไตแข็ง ให้เอาพระแร่ ถูทาเป็นวงก้นหอย ให้ทั่วบริเวณที่เป็นจนขึ้นสีดำ ทำ สองถึงสาม ครั้งก็จะยุบหายไปเอง ถ้าเป็นฝีจนสุกงอมมีหนองเจ็บปวดมาก ทำเช่นเดียวกัน ฝีก็จะหมดพิษ แล้วก็สะกิดให้หนองแตก บีบเค้น บีบเค้นเอาหนองออกให้หมด ใช้พระแร่ ถูสำลีจนสีดำ ปิดปากแผลไว้ เป็นอันว่าหายเร็ว หากเป็นเม็ดเป็นตุ่มมีพิษเป็นเริมงูสวัดไฟลามทุ่งลมเพลมพัด โรคเหล่านี้ มีพิษร้ายแรง ผู้ป่วยจะเป็นไข้ด้วยนะ ถ้าเป็นโรคนี้ ถ้าไม่รีบรักษาก็ถึงแก่ความตายได้ ให้เอาพระแร่ถูทาเป็นวงรอบ ป้องกันไม่ให้ลุกลาม และถูให้ทั่วที่เป็น จะดูดพิษถอนพิษ ถ้ายังไม่หมด ทำซ้ำหายไว จะเป็นสิวเป็นเม็ดเป็นตุ่ม ตรงแสกหน้าดั้งจมูกปลายคาง อย่าบีบ อย่าเค้น มันจะอันตราย ท่านให้เอาพระแร่ ถูทาจนขึ้นสีดำก็จะหาย ในกรณีที่เป็นโรคคางทูม เป็นการติดเชื้อไวรัส ทำให้เป็นไข้ คอแข็ง ขากรรไกรแข็ง คอบวม แก้มบวม ต่อมทอนซิล ลำคอ ไทรอยด์อักเสบ ให้ใช้พระแร่ ถูทาให้ทั่วบริเวณที่เป็นจุดดำ ถ้าเป็นไข้ใช้อม อมพระแร่กายสิทธิ์นี้แหละ อมเอาไว้ในปาก ให้ทำซ้ำทำซ้ำดังนี้จนกว่าจะหาย กรณีที่เป็นไข้หวัด หวัดเรื้อรัง หวัดลงปอด เจ็บคอ หายใจขัด เจ็บหน้าอก เจ็บชายโครง ให้ใช้พระแร่ ถูตรงรูจมูก สูดดมแรงๆ ถูทาคอ หน้าอกชายโครง ให้ทั่วบริเวณจนขึ้นสีดำ ทำบ่อยๆ จะบรรเทาอาการและก็หายไปเอง ถ้าถูกแดดถูกน้ำค้าง กลัวเป็นไข้หวัด ให้ถูทาและสูดดม ป้องกันได้ รับประกันเลยว่าจะไม่เป็นหวัด ใช้ได้ทั้งเด็กเล็กและก็ผู้ใหญ่ ในกรณีที่เป็นโรคเกี่ยวกับตา เช่นตาแดง ตาเจ็บ ช้ำบวม ตาลม ฝ้าฟาง ตาลิดสีดวง แทคโคม่า ตากุ้งยิง ให้จุ่มน้ำสะอาดทาที่ตา หรือจะใช้น้ำมนต์พระแร่ ใช้ล้างก็ได้ เฉพาะตากุ้งยิง มีหัวมีหนองปวดเคือง ให้ใช้ถูทาที่หัวหนองจนดำ จะหายปวดเคือง หนองจะแตก และก็ทำให้การรักษานี้หายไวขึ้น โรคในหู หูเป็นน้ำหนวก เป็นฝีในหู ปวดในหู หูอื้อตึง ให้ใช้พระแร่ ถู สำลีจนขึ้นสีดำ ชุบน้ำพอเปียกบีบน้ำเข้ารูหู แล้วเอาสำลีนั้นอุดหูไว้ สำลีแห้งเอาออก เฉพาะฝีในหู น้ำหนวกถ้าปล่อยทิ้งไว้ จนฝีแตกมีหนองมีเลือด ใช้สำลีพันปลายไม้ เช็ดซับหนอง หรือใช้ลูกยางดูดออก แล้วใช้น้ำมันมน หรือน้ำยา ใส่ล้างทำความสะอาดเสียก่อน แล้วจึงใช้พระแร่ ถูสำลีแตะน้ำพอเปียก บีบน้ำเข้าหู ปิดไว้ให้แห้ง แล้วเอาออก ทำวันละ สองถึงสาม ครั้งก็จะหาย โรคริดสีดวงจมูก โพรงจมูกอักเสบ โรคไซนัส มีน้ำมูกไหล มีกลิ่นเหม็น ท่านให้ใช้พระแร่ถูสำลีจนขึ้นสีดำ ชุบน้ำพอเปียก บีบน้ำเข้ารูจมูก สูดดมแรงๆให้ละอองน้ำเข้าจมูก หรือจะใช้พระแร่จุ่มน้ำสูดดมก็ได้ ใช้ได้เช่นเดียวกัน ทำบ่อยๆ รับประกันว่าจะหายไม่เป็นอีก ถ้ามีอาการปวดที่ดั้งจมูก ระหว่างคิ้วหน้าผากศีรษะ ให้ถูทาด้วยก็จะเป็นการบรรเทาแล้วก็หายได้ โรคริดสีดวงทวารเป็นได้สองทาง ภายนอกและก็ภายในทวาร ผู้ป่วยเนี่ยจะได้รับความทุกข์ทรมานมากมาย เจ็บปวดแสนระคายเคือง จะลุกจะนั่งจะนอนจะเดินก็ไม่สะดวก ท่านให้ใช้ เอาสำลีก้อนโตๆ พอปิดทวารมิด ถูพระแร่จนขึ้นสีดำ จุ่มน้ำสะอาดให้เปียก หุ้มห่อปิดไว้ ปล่อยทิ้งไว้จนสำลีแห้งก็เอาออก ทำวันละ สองถึงสาม ครั้ง ยิ่งทำก่อนนอนได้ด้วยก็จะยิ่งดี ก็จนกว่าจะหายขาดไปเองนั่นแหละ ผู้ที่เจ็บป่วยเป็นริดสีดวงภายในจะเป็นก้อนแข็ง เจ็บปวดเวลาถ่ายจะมีเลือดออก เป็นการทรมานอย่างยิ่ง ก็ให้ใช้น้ำมนต์พระแร่สวนล้างก่อนนอน ให้ใช้พระแร่ลูบปลัดขิก เอาเชือกคาดเอวออก ใช้เชือกไหมพรมหรือพลาสติกอ่อนนิ่มใส่แทน ปล่อยหางเชือกยาวเหน็บเข้าไปในทางทวาร ใหม่ๆจะระคายเคืองผิดปกติ ก็ให้ทนเอา ถ้าทนไม่ได้ก็เอาออกสัก สองสาม ชั่วโมงแล้วก็ทำใหม่ ถ้าทนได้ สองถึงสาม ชั่วโมง หรือถึงสว่าง ก็จะทำให้คนไข้นั้นหายไว จะอ่อนนิ่มและก็หายไม่เป็นอีก ทำวันเว้นวันก็ได้นะ จนกว่าจะหาย เป็นไงล่ะ ไอ้หมี สุดยอดเลยไหม พระแร่ประหลอดกายสิทธิ์นี้ เอ็งคงนึกอยากได้ขึ้นมาละสิท่า โอ้โห มันสุดยอดมากเลยครับครู สามารถรักษาได้ตั้งหลายอาการ โอ้โห ถ้าใครได้มานะ เป็นหมอ รักษาคนไข้ แล้วก็ได้สตังค์เยอะแยะมากมาย รวยแน่ๆเลยครู <laughs> เอ็งนี่มันหัวการค้าจริงๆเลยนะไอ้หมี <laughs> ครูชัยก็ได้แต่นึกขำในความคิดของเด็กชายหมี เอ้ย เอ้า วันนี้ข้าเหนื่อยแล้ว แต่ว่ายังไม่จบ ข้าจะขอติดเอง เอาไว้เล่าในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะ เล่าอีกนิดไม่ได้เหรอครับครู ไม่ได้ เออ เองนี่ ได้คืบจะเอาศอก ข้าเหนื่อยแล้ว ครับครู งั้นวันนี้ผมกลับกลับก่อนครับ สวัสดีครับ ครูชัยครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับ